สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับกลับมาเจอกันต่อที่เรื่องราวของจอร์จ เบสเป็น EP ที่ 5 นะครับสำหรับจุดสิ้นสุดของยุคสมัยเนี่ยมันคือสถานการณ์ที่ทุกทีมต้องเจอครับต่อให้ทีมทีมนั้นเนี่ยครับจะเป็นทีมที่เก่งมากแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อเวลามันผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีแล้วเนี่ยนักเตะทุกคนก็จะมีอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆและถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้จัดการทีมด้วยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกครับที่จะประคองทีมทีมเดิมทีมนี้ให้อยู่กอบโกยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้เพียงแต่ว่าปัญหาที่มันใหญ่กว่าเรื่องของอายุและในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมเนี่ยครับมันก็คือเรื่องของแรงจูงใจซึ่งเรื่องราวใน EP นี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของแรงจูงใจที่มันได้ขาดหายไปเนี่ยแหละครับจนมันทำให้อันดับของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันร่วงลงไปอย่างไม่น่าเชื่อเลย หลังจากที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นสามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ Matt Busby เขาก็ได้รับยศเซอร์และมันก็มีข่าวว่าเขาจะทำการ retire ในทันทีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คนเราจะทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันได้อยู่กับตัวเรามาตลอดทั้งชีวิตไปแต่ว่าเซอร์ Matt Busby เขาก็รู้ตัวแล้วครับว่าเวลาของเขากับสโมสรมันก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วเพียงแต่ว่าเซอร์ Matt Busby เนี่ยเขาต้องการจะส่งต่อทีมที่ดีที่สุดให้กับผู้จัดการทีมคนต่อไปก่อนที่เขาจะได้พยายามซื้อนักเตะอย่างไมค์อิงแลนด์ซึ่งเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งกองหลังและกองกลางได้ทั้ง2ตำแหน่งมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากที่เขาเคยพยายามมาครั้งหนึ่งแล้วครับในช่วงซัมเมอร์ปี 1966 ซึ่งในปีนั้นเนี่ยครับไมค์อิงแลนด์เขาได้ตัดสินใจเลือกที่จะย้ายจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์ไปอยู่กับสเปอร์ก่อนที่เซอร์ Matt Busby เขาจะมาพยายามอีกครั้งหนึ่งในปี 1968 นี้ครับแต่ว่าไมค์อิงแลนด์เขาก็ได้ตัดสินใจว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหน ฤดูกาล 1968 จนถึง 1969 พลังงานของนักเตะทุกคนในฤดูกาลนี้มันหายไปหมดเลยครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่นักเตะครับเซอร์ Matt Busby เองก็เช่นเดียวกันพวกเขาไม่สามารถสานต่อความสำเร็จจากการคว้าแชมป์ยุโรปได้ซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่เกมที่พบกับทีมเอสตูเดนเตสเดลาพลาตาซึ่งเป็นทีมจากอาร์เจนตินาในศึกอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับมันก็คือฟุตบอลสโมสรโลกนั่นเองเป็นเกมที่พบกันระหว่างทีมที่ได้แชมป์อเมริกาใต้แล้วก็ทีมแชมป์ยุโรปครับโดยที่ในตอนนั้นนะครับมันจะเป็นการแข่งขันกัน2นัดและก็ไม่ใช่เย่าเยือนด้วยนะครับแต่มันเป็นการแข่งกัน2นัดที่สนามกลางครับโดยที่1นัดเนี่ยในอเมริกาใต้มันเกิดขึ้นที่ประเทศปารากวัยและอีก1นัดที่ยุโรปซึ่งที่ยุโรปเนี่ยมันก็ถูกจับไปแข่งกันที่ประเทศยูโกสลาเวียโดยที่ในเกมนี้ครับจอร์จ เบสบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากและก็อันตรายต่อชีวิตเขามากๆตัวอย่างมีให้เห็นกันมาแล้วในเมื่อปีที่แล้วที่ทีมแชมป์ยุโรปอย่างเซลติกที่ต้องมาเล่นกับทีมในประเทศอาร์เจนตินาครับซึ่งก็คือทีมราซิ่งคัพโดยที่ในเกมนัดที่2เนี่ยที่ทางเซลติกต้องบุกมาเยือนที่อเมริกาใต้ครับผู้รักษาประตูของเซลติกที่ชื่อว่ารอนนี่ซิมสันเขาโดนบางสิ่งบางอย่างฟาดลงมาที่หัวอย่างแรงเลยจนเขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกซึ่งตัวของรอนนี่ซิมสันเนี่ยครับเขาเชื่อว่าสิ่งที่มันโดนหัวเขาอ่ะมันคือขวดแก้วที่โดนฟาดลงมาแต่ว่าคนอื่นๆครับเขาบอกว่ามันคือก้อนหินที่ถูกปาลงมาจากกลุ่มแฟนบอลผ่านทางเครื่องยิงก้อนหินอีกทีหนึ่งและในช่วงเวลานั้นครับมันยังไม่มีกฎของการยิงประตูทีมเยือนเข้ามาในฟุตบอลรายการนี้และเซลติกก็ต้องแข่งกันถึง3นัดก่อนที่ในนัด replay นัดที่3เซลติกจะแพ้ไป 1-0 ครับโดยที่ในเกมนั้นมีใบแดงมากถึง6ใบเลยและมันก็เป็นทางฝั่งเซลติกถึง4ใบ ซึ่งจอร์จเบสเขาบอกว่ามันคือนิสัยของพวกอเมริกาใต้และเกมนี้ก็เช่นเดียวกันทันทีที่เกมมันเริ่มการแข่งขันขึ้นนักเตะของทางเอสตูเดนเตสเดลาพาตาเขาก็วิ่งไล่อัดนักเตะแมนยูรัวๆเลยราวกับว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจจะมาเล่นฟุตบอลและในเกมนี้มันก็มีใบแดงเกิดขึ้น1ใบเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็คือนอบบี้สไตล์ก่อนที่แมนยูจะแพ้ไป 0-1 และในเกมนัดที่ 2 มันก็ไม่มีอะไรต่างกันเลยนักเตะของเอสตูเดนเตสเดลาพาตาก็ยังคงไล่เตะอัดนักเตะแมนยูเหมือนเดิมกรรมการก็ไม่สนใจก็ปล่อยให้เกมไหลไปจนถึงนาทีที่ 89 ครับจอร์จเบสที่เขาโดนเตะอัดมาทั้งเกมในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวหลังจากที่ตัวเขานั้นโดนโฮเซ่ฮูโกเมดิน่าหวดล้มลงกรรมการก็ได้วิ่งเข้ามาแจกใบเหลืองให้กับทางเมดิน่าครับแต่ว่าจอร์จเบสเนี่ยเขากลับลุกขึ้นมาแล้วก็ชกไปที่ใต้คางของเมดิน่าเต็มๆเลยก่อนที่เขานั้นจะไปผลักเนสเตอร์ทอตเนลลี่ล้มลงไปอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นกรรมการก็เลยแจกใบแดงไล่จอร์จเบสออกจากสนามและจอร์จเบสเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นใบแดงที่ทำให้เขานั้นรู้สึกดีมากที่สุดแน่นอนว่าเรากำลังจะแพ้แล้วแต่ก่อนที่เราจะแพ้ผมจำเป็นต้องเอาคืนพวกเขากลับไปบ้างแมนยูครับถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจะได้เพียงแค่อันดับที่2ในลีกแต่ว่าพวกเขาก็สามารถกลับมาเล่นฟุตบอลถ้วยยูโรเปียนคัพได้เพราะว่าพวกเขานั้นเป็นแชมป์เก่าตามกฎในช่วงเวลานั้นและถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในลีกของแมนยูในฤดูกาล 1968 จนถึง 1969 เนี่ยครับมันจะแย่มากๆพวกเขาจบอันดับที่ 11 แต่ว่าเซอร์แมตต์บัสบี้เขาก็ยังไม่ทิ้งความหวังว่าจะสามารถป้องกันแชมป์ยูโรเปียนคัพได้จนในที่สุดครับแมนยูก็สามารถทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปแพ้ให้กับเอซีมิลานทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนั้นและการตกรอบฟุตบอลถ้วยยุโรปในครั้งเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้เซอร์แมตต์บัสบี้เขาได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าเขาจะก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่เซอร์แมตต์บัสบี้เขาได้ประกาศออกมาหลังจากเกมที่แพ้ให้กับเอซีมิลานแมนยูเขาก็ได้เริ่มมองหาตัวผู้จัดการทีมคนใหม่เลยครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยต่างกลัวที่จะเข้ามารับงานต่อจากเซอร์แมตต์บัสบี้ดังนั้นแมนยูก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากทำการโปรโมทผู้จัดการทีมสำรองที่ชื่อว่าวิลส์แม็กกินเนสขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่แทนซึ่งจอร์จเบสบอกว่าทุกคนเนี่ยตกใจมากๆแม้แต่ตัวของวิลส์แม็กกินเนสเองเขาก็ไม่ได้คาดคิดซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้เล่นหรือว่าวิลส์เขาจะเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้มากกว่ากันสำหรับวิลแม็กกินเนสนะครับเขาคืออดีตผู้เล่นของสโมสรเป็นเด็กปั้นของแมนยูเลยเพียงแต่ว่าวิลส์แม็กกินเนสเนี่ยครับเขา retire ไปตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ 22 ปีเพราะว่าเขานั้นขาหักครับแล้วก็ไม่สามารถรักษาให้หายเป็นเหมือนเดิมได้แถมเป็นช่วงขาขึ้นด้วยเพราะว่าวิลแม็กกินเนสเนี่ยเขาเพิ่งจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษไปได้2นัดแถมเขายังเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในทีมชุดโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่มิวนิกด้วยครับเพียงแต่ว่าในตอนนั้นเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องทำการรักษาตัวอยู่ที่แมนเชสเตอร์เขาจึงไม่ได้อยู่บนเครื่องบินลำที่เกิดเหตุจอร์จเบสบอกว่าเขาเข้าใจวิลฟ์มากๆแต่ว่าการที่เขาเข้ามารับงานของทีมชุดใหญ่มันถือว่าเป็นความท้าทายที่หนักเกินไปปัญหาแรกเลยเขาอายุได้เพียงแค่31ปี เขาอายุน้อยกว่าผู้เล่นบางคนในทีมอีก มันเลยเป็นเรื่องที่ยากครับที่เขาจะต้องไปบอกกับผู้เล่นที่อายุเยอะกว่า ว่าวันนี้นายจะไม่ได้ลงเล่นนะ แต่สำหรับจอร์จเบสแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหา เขาพร้อมที่จะให้โอกาสวิลฟ์ได้ลองทำงานนี้ดู และพอฤดูกาล 1969 จนถึง 1970 จอร์จเบสเขาสามารถยิงได้ถึง 13 ประตูจาก 13 นัดแรกในทุกรายการ แต่ว่าภาพรวมของทีมแมนยูแล้วเนี่ยครับมันแย่มากๆเลย แรงจูงใจของนักเตะทุกคนมันขาดหายไปพร้อมกับการจากไปของเซอร์แมตต์บัสบี้แถมบิลโฟลกและก็เชย์แบนแนนเขาก็มีอายุมากแล้ว และมันก็ใกล้สิ้นสุดอาชีพของพวกเขาแล้ว แถมนักเตะที่เข้ามาแทนที่มันก็ไม่สามารถเทียบได้แมนยูในตอนนั้นมีนักเตะอย่างสตีฟเจมส์และก็คาร์โลซาโตลีที่พวกเขานั้นเป็นคนดีมาก แต่ว่าในเรื่องของฟุตบอลแล้ว พวกเขาไม่ใช่นักเตะที่ดีขนาดนั้น และในเมื่อนักเตะของทีมมันไม่ดีพอ ผลการแข่งขันมันก็เลยไม่ได้ตามที่ต้องการ จอร์จเบสเขาจึงค่อยๆหมดความท้าทาย เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนไอซิ่งที่อยู่บนหน้าเค้กที่ในตอนแรกเขาตื่นเต้นกับมันมากๆ แต่ว่าพอตอนนี้ไอซิ่งมันหมดไป เค้กชิ้นนั้นมันก็ดูไม่น่าสนใจอีกต่อไป การแข่งขันในแต่ละเกมมันทำให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการถูกลงโทษ มากกว่าเป็นการไล่ล่ารางวัล จนกระทั่งในเกมรอบรองชนะเลิศ FA คัพนัดแรกเนี่ยครับแมนยูต้องพบกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลีดยูไนเต็ดและเกมแรกมันก็เกิดขึ้นที่สนามฮิลส์โบโลก่อนที่เกมจะจบลงด้วยสกอร์ 0-0 ต้องไปแข่งกันใหม่ในนัด replay ที่สนามวิลล่าพาร์คในอีก 9 วันต่อมา ซึ่งนักเตะของแมนยูทุกคนครับเขาไปพักอยู่ที่โรงแรมในเมืองเบอร์มิงแฮมและจอร์จเบสก็บอกว่าในช่วงตอนกลางคืนเนี่ยเขารู้สึกเบื่อๆนิดนึงเขาจึงได้ไปนั่งอยู่ที่บาร์ในคืนก่อนเกมและเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งทั้งคู่ได้พูดคุยกันก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะบอกว่าเธอแต่งงานแล้วและสามีของเธอก็มักจะใช้เวลาอยู่ไกลบ้านจอร์จเบสเขาก็เลยอาสานั่งพูดคุยและใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่บาร์ครับซึ่งหลังจากนั้นไม่นานวิลส์แม็กกินเนสเขาก็ได้ลงมาเจอเข้าแต่ว่าวิลส์เขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับและในวันรุ่งขึ้นก่อนที่นักเตะทุกคนจะออกเดินทางไปทำการแข่งขันราวๆได้ 20 นาทีนักเตะทุกคนมานั่งรออยู่ที่หน้าล็อบบี้โรงแรมแล้วครับและจอร์จเบสเขาก็รู้ว่าหลังจากแข่งขันเสร็จเนี่ยพวกเขาจะไม่กลับมาโรงแรมนี้อีกแล้วเขาจึงได้เดินไปเคาะห้องของผู้หญิงคนเมื่อคืนครับเพื่อขอเบอร์โทรศัพท์แต่ว่าทันทีที่วิลส์แม็กกินเนสเขาได้สังเกตเห็นว่าจอร์จเบสไม่ได้อยู่ที่จุดรวมตัวเขาก็เลยโกรธหนักมากๆก่อนที่จะได้บุกขึ้นไปที่ห้องของผู้หญิงคนนั้นครับโดยที่มันก็ไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับว่าวิลส์แม็กกินเนสเขารู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นนั้นอยู่ห้องไหนชั้นอะไรแต่ทันทีที่เขาเดินไปถึงเนี่ยเขาโกรธหนักมากๆโกรธจนหน้าแดงก่อนที่เขานั้นจะตะคอกใส่จอร์จเบสว่าเราจะออกเดินทางกันภายใน10นาทีนี้แล้วนะและเราจะต้องลงแข่งในอีก4ชั่วโมงข้างหน้าและเผื่อมึงลืมนะเกมวันเนี้ยแม่งคือเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศนะเว้ยแต่จอร์จเบสเขาก็พยายามจะแก้ต่างไปครับบอกว่าเฮ้ยผมแค่คุยกับเธอเองผมไม่ได้ทำอะไรเลยแต่วิลส์เขาก็ได้ตอบกลับมาครับว่ากูไม่สนและในขณะที่อยู่บนรถวิลส์แม็กกินเนสเขาก็ได้หันไปบอกกับเซอร์แมตต์บัสบี้ที่ได้เดินทางมากับทีมด้วยว่า เขาจะถอดชื่อจอร์จเบสออกจากทีม แต่ว่าเซอร์แมตต์บัสบี้ครับเขาก็บอกไว้ว่าอย่าทำแบบนั้นเลย ปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราค่อยไปจัดการที่หลังหลังจากที่เราลงเล่นเกมนี้เสร็จ และปัญหาทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายลงหลังจากที่เรากลับไปถึงเมืองแมนเชสเตอร์ ก่อนที่ในเกมนี้ครับมันจะจบลงด้วยสกอร์ 0-0 อีกนัดหนึ่ง ซึ่งจอร์จเบสเขามีโอกาสที่จะยิงเข้าในวินาทีสุดท้ายของเกม แต่ว่าเขากลับยิงพลาดไปอย่างไม่น่าเชื่อ และในเกม replay นัดที่ 3 ที่สนามเบิร์นเดนพาร์คของโบตันวันเดอร์เรอร์สลีดส์ยูไนเต็ดเขาสามารถเอาชนะไปได้ 1-0 ซึ่งมันก็ทำให้โอกาสที่จอร์จเบสจะได้ลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพตามที่เขาเคยได้ฝันเอาไว้ตั้งแต่เด็ก มันก็พังทลายลงอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงซัมเมอร์ปี 1970 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเดินทางไปเล่นเกมอุ่นเครื่องกับโคเปนเฮเกนก่อนที่ในโรงแรมที่พักจอร์จเบสจะได้พบกับผู้หญิงผมบลอนด์คนหนึ่งซึ่งจอร์จเบสบอกว่าเขาตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจังเลย ซึ่งผู้หญิงคนนี้ครับเขาได้เดินเข้ามาขอลายเซ็นจอร์จเบสและแฟนของเขาก็มาด้วย ดังนั้นจอร์จเบสเขาก็เลยไม่สามารถขอเบอร์โทรศัพท์เธอเอาไว้ได้ และหลังจากที่ได้เดินทางกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วจอร์จเบสก็เลยได้ติดต่อไปหาเพื่อนของเขาที่เป็นนักข่าว เพื่อให้ช่วยตามหาสาวในฝันคนนี้ให้หน่อย โดยที่จอร์จเบสเขาได้ขอร้องเพื่อนๆนักข่าวว่า ถ้าถูกถามให้บอกเป็นชื่อปลอมไปว่าชอลตันนั้นกำลังตามหาตัวเธออยู่ และก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในที่สุดเขาเจอจริงๆครับอีวาฮาราวสเตดก่อนที่จอร์จเบสจะได้ชวนเธอมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ และในช่วงหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันครับ ก่อนที่มันจะเป็นทางฝ่ายหญิงเองนี่แหละที่ได้ประกาศออกมาว่า พวกเราทั้งสองคนกำลังจะแต่งงานกัน โดยที่จอร์จเบสก็ไม่ได้รู้เรื่องครับ เขาก็ตกใจ แต่ว่าเขาก็ได้ตัดสินใจว่า โอเค แต่งก็แต่งวะ สื่อก็ออกข่าวใหญ่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยครับ และเซอร์แมตต์บัสบี้เขาก็ได้เรียกตัวจอร์จเบสมาสอบถามว่า เฮ้ยไอ้ลูกชาย มึงกำลังทำบ้าอะไรอยู่วะ จอร์จเบสก็ได้ตอบกลับไปครับบอกว่าก็มันคือคำแนะนำของคุณไง ให้ผมหยุดกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็แต่งงานสร้างครอบครัว ผมก็ทำมันแล้ว ผมรักเธอมากๆ แต่เซอร์แมตต์บัสบี้ก็ได้ตอบกลับมาครับ แต่กูไม่ได้บอกให้มึงแต่งงานทันที และให้แต่งงานกับผู้หญิงที่ได้เจอกันเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์แบบนี้ แต่มันก็ช่วยไม่ได้แล้วครับ ทุกอย่างวางแผนไปหมดแล้ว จอร์จเบสกำลังจะแต่งงาน แต่ในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยวิลส์แม็กกินเนสเขาก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานต่อไป แต่ในเมื่อคนที่มันไม่ใช่เนี่ยครับยังไงมันก็ไม่ได้ สุดท้ายแล้วหลังจากเกมที่เสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 4-4 ในวัน Boxing Day วิลส์แม็กกินเนสเขาถูกไล่ออกจากตำแหน่ง หลังจากที่ฤดูกาลมันแข่งกันมาถึง 23 นัดครับแมนยูสามารถชนะได้เพียงแค่ 5 นัด เสมอกับแพ้อย่างละ 9 นัด มันคือผลงานที่รับไม่ได้ และมันก็เป็นช่วงเวลาที่จอร์จเบสเขาได้สูญเสียแรงจูงใจจากการเล่นฟุตบอลไปด้วยครับ เขาเริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะเล่นได้ดีมากแค่ไหนก็ตาม มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมจะได้รับชัยชนะ เขาเริ่มที่จะโดดซ้อมบ่อยขึ้น และการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็แทบไม่ต่างอะไรกับการเล่นอยู่ในลีกไอร์แลนด์เหนือเลย ความสัมพันธ์ระหว่างบ็อบบี้ ชาร์ลตันกับจอร์จ เบสต์ครับทั้งคู่ก็ไม่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีต่อกันและยิ่งถ้าเราพูดถึงในเรื่องความเป็นมืออาชีพแล้วนะครับบ็อบบี้ ชาร์ลตันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงกว่าจอร์จ เบสต์มากๆเขาคิดว่าการที่ตัวเขาเนี่ยเป็นนักเตะประสบการณ์สูงของทีมเขาจำเป็นต้องทุ่มเทให้มากกว่าคนอื่นและเขาก็มองว่าจอร์จ เบสต์เนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุไม่มากแต่ว่าเขาก็อยู่กับทีมมานานและเขาก็ควรจะเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันแต่มันกลายเป็นว่าความกระหายในการฝึกซ้อมฟุตบอลของจอร์จ เบสเนี่ยครับมันกลับลดลงอย่างชัดเจนก่อนที่มันจะได้กลายมาเป็นวงจรอุบาทเมื่อไม่ซ้อมความฟิตมันก็ลดลงและทำให้ผลงานในสนามมันก็ไม่ดีตามมาด้วยความรู้สึกที่มันผิดหวังในตัวเองจนต้องออกไปดื่มเพื่อให้หายจากความเศร้าและมันก็วนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับจนบ็อบบี้ ชาร์ลตันเขาโกรธมากๆเขาถือว่าการกระทำแบบเนี้ยมันเป็นการไม่เคารพต่อทีมและก็เป็นการไม่เคารพต่อเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าทุกคนนั้นมาซ้อมกันหนักมากแต่ว่าตัวของจอร์จ เบสกลับไปเมาเหล้าและก็มาซ้อมไม่ไหวเพียงแต่ว่าในมุมของจอร์จ เบสเนี่ยครับเขาบอกว่าต่อให้เขาดื่มหรือแม้แต่จะขาดการฝึกซ้อมมากแค่ไหนก็ตามเขาก็ยังคงเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในทีมอยู่และถ้ามันเป็นแบบนั้นเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยในมุมมองของเขาเพียงแต่ถ้าบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวจอร์จ เบสบอกว่าเรื่องนี้เขายอมรับเลยว่าใช่และเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับบ็อบบี้ ชาร์ลตันเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จอร์จ เบสเขาสนใจเลยในการทำงานกับฟุตบอลสโมสรหนึ่งมันมีผู้คนเยอะแยะมากมาย 40-50 คนมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปสนิทกับเพื่อนทุกคนคุณไม่จำเป็นต้องสนิทหรือว่าเป็นเพื่อนกับทุกคนคุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงานสักคนหนึ่งที่มันเข้ากับคุณไม่ได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต้องทำมันก็คือเรื่องของผลงานที่มันจะต้องออกมาดีให้ได้แค่นั้นเลยโดยที่เรื่องเนี้ยครับจอร์จ เบสเขาได้อธิบายในหนังสือของเขาเขาบอกว่าสำหรับแฟนบอลยุค 90 เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับการประสานงานระหว่างแอนดี้โคกับเท็ดดี้เชิงแฮมโดยที่ทั้งคู่เนี่ยครับเขาสามารถสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆในช่วงเวลาที่เล่นด้วยกันแต่ว่าเวลาที่อยู่นอกสนามแล้วเนี่ยครับทั้งคู่ไม่ใช่เพื่อนกันโดยที่จอร์จ เบสเขาก็บอกว่าเขากับบ็อบบี้ ชาร์ลตันเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นเลยและในเมื่อแมนยูเขาไม่สามารถหาผู้จัดการทีมคนใหม่มาแทนที่วิลส์แม็กกินเนตได้เซอร์แมตต์บัสบี้เขาจึงต้องกลับมากอบกู้สโมสรอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของแรงจูงใจของจอร์จ เบสเนี่ยครับมันก็ยังคงเหมือนเดิมและผ่านไป4เดือนความอดทนของเซอร์แมตต์บัสบี้มันก็หมดลงเขาได้เรียกตัวจอร์จ เบสมาพูดคุยก่อนที่จะถามว่าทำตัวแบบนี้ไปทำไมและเขาก็ได้ลงโทษสั่งพักงานจอร์จ เบสเป็นเวลา10วันโดยที่ในช่วงเวลา10วันเนี่ยจอร์จ เบสเขาพลาดเกมการแข่งขันไปเพียงแค่1เกมก่อนที่เขาจะกลับมาในเกมนัดสุดท้ายที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและจอร์จ เบสก็ยิงคนเดียว2ประตูช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้ 4-3 จบอันดับที่8ในลีกซึ่งในฤดูกาลนี้ครับจอร์จ เบสยิงได้ทั้งหมด18ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด40เกมเป็นดาวซัลโวของทีมและจอร์จ เบสเขาก็ได้บอกว่าเห็นไหมล่ะว่าแอลกอฮอล์มันไม่ใช่ปัญหามันไม่เลวเลยใช่ไหมสำหรับคนที่ใช้เวลาอยู่ที่ผับมากกว่าอยู่ในสนามซ้อมของทีม